ผมนิรันดร์ ด่านไพบูลย์ผม และคณะนะครับได้เสนอร่าง รัฐธรรมนูญขึ้นมาฉบับหนึ่งนะครับ โดยมีหลักการและเหตุผลที่ว่า อยากจะให้มีการจัด ทำรัฐธรรมนูญ ขึ้นใหม่ทั้งฉบับ ประเด็นที่สองคือ ต้องการให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นตัวแทนจากทุกภาคส่วน โดยมี ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งจังหวัดละ1คน และก็มีผู้เชี่ยวชาญอีก3สาขานะครับ ประเด็นที่3อยากให้มีคณะกรรมการ กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาคณะหนึ่งจะทำร่าง ประเด็นที่4คือให้ ประชาชนมีส่วนร่วมในการพิจารณาอนุมัติหรือความชอบก็คือการออกเสียงประชามติตอนท้ายนะครับ ประเด็นที่5คือเราต้องการรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไว้ครับ ทางคณะของผมทางผมและคณะเนี่ยเราต้องการให้สสรที่มาของสสรเนี่ย มาด้านสองฝ่าย คือมาจากตัวแทนโดยตรงของประชาชนและก็มาจากตัวแทนฝ่ายวิชาการ ซึ่งทาง คณะของผมเนี่ยมองเห็นว่า ความเชี่ยวชาญของ ฝ่ายวิชาการซึ่งมีด้านกฎหมายมหาชนด้านนิติศาสตร์นี่นะครับ ด้านรัฐศาสตร์และก็ด้านการเมืองการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยด้านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยยังมีความจำเป็น ที่จะเข้ามาร่วมเป็น สภาร่าง ของเรา ต้องการ2ประเด็นหลักก็คือ ให้มีตัวแทนฝ่ายวิชาการ และก็ มาจากการเลือกตั้งโดยตรงด้วย การที่เราได้ ตัวแทนจากฝ่ายวิชาการตัวแทนโดยตรงนี้ต้องการจังหวัดละ1คน เป็นเขต ไม่มีจำนวนมากเกินไป ส่วนตัวแทนจากฝ่ายวิชาการนั้น เราให้มีการคัดเลือกกันเองนะครับสมัครและคัดเลือกกันเองให้เหลือ ฝ่ายละ
ไม่เอา
30 คน หลังจากเหลือฝ่ายละ30 คนแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไปก็ได้
เราก็จะให้ สสรที่มาจากแต่ละจังหวัด77 คนเป็นผู้เลือกตั้ง
เอาไปแล้ว
ลงคะแนนเสียงให้เหลือ สาขาละ 8 คน
ก็พักผ่อนพรุ่งนี้เช้ามาให้แล้วไง
เพราะนั้นเราจะได้สสรรวมทั้งหมด
นะ
จากแต่ละจังหวัด 77 แล้วก็จากผู้เชี่ยวชาญอีก 3 สาขา
ทักมาด้วย ขี้เกียจทักโอ้นี่ปวดตาโอเค thank you.
24 รวมเป็น 101 คน ที่เราให้ ตัวแทนฝ่ายวิชาการนั้นเลือกโดย ฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งนั้นเพราะให้ต้องการให้มีการยึดโยงกับประชาชนด้วยนะครับ ด้านคุณสมบัติของเรานั้นเรา ต้องการให้ผู้ที่มาสมัครนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรีนะครับแล้วก็ง่ายๆครับ อยู่ทะเบียนบ้าน1 ปีหรือเกิดก็สามารถได้ที่สำคัญผมคิดว่าด้านอื่นๆที่ผมศึกษา ร่างของแต่ละฝ่ายแล้วเนี่ยก็มีความแตกต่างกันบางส่วนนะครับในส่วนของผมที่คิดว่า คุณสมบัติที่แตกต่างชัดเจนนี้เรา อยากให้ทางบทบาททางพระภิกษุ หรือพระเนี่ยนะครับ สามารถเป็นสสรได้ โดยหลักการที่จะให้ตัวแทนทางฝ่ายศาสนาเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วม ในกระบวนการของสสร มีสิทธิเสรีภาพ เท่าเทียมกันครับ เมื่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ทำเสร็จเนี่ยต้อง ของเราเนี่ยเราบอกว่าต้องมีการนำเสนอ ข้อแตกต่างจากรัฐธรรมนูญปี 2550 ในเรื่องใดบ้าง ทำข้อเสนอส่งให้ทั้งสภาล่างและก็องค์กรอิสระอีก 12 องค์กร ตามร่างที่ผมได้แจกให้ที่ประชุมแล้วนะครับ พร้อมกับ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบด้วยครับ แล้วก็สภาล่างนั้นเรา ต้องการทำให้เสร็จสิ้นภายใน 240 วัน ผมคิดว่าด้านอื่นๆก็เป็นด้านที่คล้ายคลึงกันในจำนวนที่ ร่างแต่ละร่าง ของเรา ต้องการให้สสรมีส่วนสัดส่วนที่พอเหมาะพอสม ไม่มากเกินไปนะครับ101 คนนั้นพอเหมาะพอสมแล้วก็ที่สำคัญเลยเราต้องการตัวแทนฝ่ายวิชาการนะครับตามที่นำเสนอนะครับก็ขออธิบายสั้นๆไม่รบกวนเวลาที่ประชุมครับขอบคุณครับ